สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้จะพามา ขุดหน่อไม้นะคะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้ของเรา มันก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ ข้างในนี่ก็มีนะคะเนี่ย มีเยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้หน่อไม้ขึ้นเยอะเลย ขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เรียงกันเป็นแถวเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ วันก่อนเราก็เอาไปแกง วันนี้เราจะเอาไปต้ม จิ้มน้ำพริกนะคะ น้ำพริก ปลาร้าน้ำพริกปลาทู น้ำพริกน้ำปู แล้วก็ น้ำพริกกะปินะคะจิ้มกับหน่อไม้มันอร่อยเนาะ หน่อไม้ต้มอย่างเงี้ย <coughs> ขอโทษค่ะ ข้างในนู่นก็มีนะคะเนี่ยเพื่อน ไม่ได้เราต้องเอากิ่งนี้ออกก่อน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ โอ้ยข้างในนั้นจะเอายังไงได้เนี่ย ข้างในเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆเราจะเอามันได้ไหมเนี่ย นั่นค่ะ อยู่ติดนั่นนะ มันแอบอยู่ตรงนั้น เห็นไหมคะเพื่อนๆ คงจะเอายากเนาะ ไหนไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ช่วงที่หน้าแล้งเราก็รดน้ำมันนะคะ ถางหญ้าเราก็จะเอาหญ้ามาคลุมดินแถวนี้ ให้มันขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็ขึ้นเยอะจริงๆ เอาไปแกงแล้วสองสามรอบแล้วค่ะ <coughs> เดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งทางนี้มีไหม อุ้ย ตัวอะไรจิ้งเหลน ทางนี้ก็มีเยอะนะคะ โอ้ ทางนี้ก็มีนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็มี กำลังกินพอดีเลยเนี่ย เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ ขนาดนี้ มันจะอร่อยมากๆ ที่ไหนคะ นู่นก็มี โอ้โห อันนี้สูงเลยนะคะเนี่ย หน่อนี้สูงมาก โอ้โห หน่อนี้มันสูงนะคะนะ หน่อใหญ่ด้วย นี่ค่ะ หน่อใหญ่ๆ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เราจะได้เอาไปต้มแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ สะท้อนแสงนะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมมีแต่ความสุข โชคดี ครอบครัวอบอุ่นกันทุกคนนะคะ ทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ